สวัสดีครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ เจ็บป่วยก็ไม่ต้องหาหมอ ร่างกายสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ถ้ารู้จักวิธี สวัสดีครับ ผมอาจารย์วณิชธีระวณิชกุล วันนี้ผมจะมาสอนวิชา วิชานี้เป็นวิชาที่ทำให้กระดูกสันหลังคุณ แข็งแรง แข็งแกร่ง เพราะว่าโรคที่เกิดกับกระดูกสันหลัง เช่น กระดูกงอก กระดูกทับเส้น ประสาท และอะไรอะไรที่ทำให้กระดูกสันหลังเรามีปัญหา สิ่งที่ได้รับคือเจ็บปวด เจ็บปวด เจ็บปวดมาก จนกระทั่งสุดท้ายหมอลงความเห็นว่าจะต้องผ่าตัด นั่นแหละคือเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าไอ้กระดูกสันหลัง มันทำงานหนักให้เราตลอดชีวิต มันรับตัวเรา มันต้องมีวันที่มันอ่อนล้า หรือวันที่มันไม่แข็งแกร่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว มันก็เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นชีวิตเดียวกับเขา เขาเกิดปัญหา เราก็เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เราเกิดปัญหา เราต้องทำให้เขาไม่เกิดปัญหา คือทำให้เขาแข็งแกร่งแข็งแรง แข็งแกร่งแข็งแรง มีหลายวิธี ผมจะสอนวิธีที่ง่ายๆไม่ยาก แต่ประสิทธิภาพสูง วิธีแรก ให้ยืนตัวตรง ยืนตัวตรงและกินน้ำเข้าไปแก้วหนึ่ง น้ำอุ่นๆยิ่งดีใหญ่ แล้วคุณยกแขนขึ้นมา เต็ม แขนยืดตรง หนึ่งนาที แล้วลงมาเสร็จแล้วคุณยกขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อีกหนึ่งนาที แล้วลงมา แล้วคุณยกขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อีกหนึ่งนาที แล้วลงมา คุณทำอย่างนี้ทุกวัน กระดูกสันหลังคุณจะเริ่มแข็งแกร่งแข็งแรง และไม่คดงอง่ายๆและกระดูกสันหลังของคุณก็จะเข้ารูปเข้ารอย และมีความอ่อนไหวอยู่ในตัวไม่แข็งกระด้าง นี่คือวิธีแรก ทำบ่อยๆ ของง่ายๆ ทำบ่อยๆ กระดูกสันหลังก็จะแข็งแรง วิธีที่สอง คุณต้องมีท่าทางเกิดขึ้น โดยการแกว่งแขน วิชาแกว่งแขนที่จะทำให้กระดูกสันหลังคุณแข็งแกร่งแข็งแรงตรง โดยการยก เหมือนยืด ขี้เกียจ บิดขี้เกียจ พร้อมกับหายใจเข้า เอวคุณต้องยืดไปด้วยนะ แล้วลงมา แล้วก็ขึ้นไป เหมือนบิดขี้เกียจ ลงมา เนี่ยถ้าง่ายๆแต่กระดูกสันหลังคุณจะแข็งแรงแข็งแกร่งตรง ตรงแข็งแรง นะ วิธีที่สาม ต้องอย่างนี้ สองรอบครึ่ง แล้วต่อไปก็ลงมาข้างล่างสองรอบครึ่ง อืม ทำให้กระดูกสันหลังคุณแข็งแรงแต่วิธีนี้ ถ้าคุณจะฝึก กำลังภายในได้ด้วยก็ดี โดยการ ช่วงที่แกว่งลงมาอย่างนี้ คุณใช้จิตรับรู้ว่าพลัง แขนของเราได้รวบเอาพลังข้างนอกมารวมกับที่ตัวคุณไว้ และขึ้นไปได้รวบเอาพลังจากท้องฟ้ารวมมาที่ตัวคุณแล้วก็ยืดออกไปให้กระดูกแข็งแรงได้ทั้งพลังได้ทั้งข้างนอกและข้างใน นี่ สองครึ่ง สองครึ่ง สบายสบาย สบายสบาย วิธีที่สาม ทำกระดูกสันหลังให้แข็งแรง และ ช่วย ให้สมองซ้ายขวาได้ทำงานด้วย โดยการ ยืนตรง แล้วก็เอี้ยวตัวแต่เอี้ยวตัวขาต้องอยู่กับที่นะเอี้ยวเฉพาะลำตัวนี่เอี้ยวอย่างนี้เอี้ยวมานะพร้อมกับยกมือขึ้นอย่างนี้ จิตให้มีความรู้สึกพลังวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วลงมาให้พลังวิ่งลงมา แล้วก็เอี้ยวตัวมาฝั่งนี้ยกมือขึ้น พลังวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงแล้วลงมา นี่คือทำให้ดูแต่ถ้าทำเร็วๆก็ กระดูกสันหลังคุณจะแข็งแรงเพราะว่าได้ออกกำลังกาย บิดซ้าย บิดขวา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  แข็งแรง นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้กระดูกสันหลังแข็งแรง ส่วนอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ คุณต้องรู้ว่ากระดูกสันหลังของคุณ จริงๆแล้วไม่ได้ยืดตรงอย่างนี้ จริงๆแล้วมันเหมือนรูป S ก้นกบอยู่นี่ เราโค้งขึ้นไปกลางหลังหลัง นี่คือคอ จากคอลงมาหลังเราห้อยมาก้นกบอย่างนี้เวลาโยกให้โยกอย่างนี้ขึ้นไปที่คอ โยกอย่างนี้ขึ้นไปที่คอโยกอย่างนี้ขึ้นไปที่คอแล้วจากคอโยกลงมาข้างหลัง ขึ้นคอ โยกโยกอย่างนี้เรื่อยๆ ผมจะโยกให้ดูนะ โยกให้ดูนะก่อนจะโยกท่านี้คุณต้องผ่อนคลายนะไม่ เกร็งนะ ผ่อนคลายและ ตัวที่เคลื่อนไหวมีเพียงกระดูกสันหลังเท่านั้น และจิตควบคุมพลัง ให้วิ่งไปพร้อมกับกระดูกสันหลังนะมันโยกก็ให้โยกตามขึ้นไปนะ ดูนะ โยกจากกระดูกก้นกบขึ้นไปกลางหลัง กลางหลังแล้วไปที่คอ ให้มีความรู้สึกพลังวิ่งตามขึ้นไปนะ อย่าโยกเฉยๆ จะให้ประโยชน์นี่ แล้วจะสบายถ้าทำถูกล่ะเห็นไหมมันโยกขึ้นไปพลังโยกขึ้นไปแล้วก็โยกลงมา โยกขึ้นไปที่คอแล้วจากคอโยกลงมา พลังขึ้นไปพลังลงมา ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง สบายสบาย ถ้าคุณโยก ทุกวันอย่างหน่อยจนอ่อนช้อยจน หินปูนต่างๆที่มาเกาะกระดูกสันหลัง หลุดออกไปกระดูกสันหลังคุณก็จะแข็งแกร่งแข็งแรง จบ หนึ่งท่าอีกท่าหนึ่ง คุณโยกเป็นรูป S ชึกนี่มาทางนี้แล้วก็ S นะแล้วส่วนมาฝั่งนี้มาอย่างนี้แล้วก็ S S นะคุณดูนะนี่ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนี่หัวมานี่คือ S ใช่ไหม S แล้วนี่ มานี้แล้วมานี้ S ใช่ไหมคุณก็โยกอย่างนี้ แต่ว่าใส่พลังเข้าไปอยู่ในกระดูกสันหลังคุณนะ S S S ให้มีความรู้สึกพลังมันวิ่งตามกระดูกสันหลังคุณไป แล้วพลังมันจะไปซ่อมไอ้ที่ไหนที่ ไม่ดี สบายสบาย โอเคท่าต่อไปท่านี้ง่าย คุณนึกถึงกระดูกสันหลังคุณ ที่อื่นไม่ต้องนึกแขนขาไม่ต้องนึก นึกถึงกระดูกสันหลังคุณ แล้วคุณบิดไป ให้พลังมันบิดม้วนเกลียวขึ้นไปเลย พลังมันบิดขึ้นไปจิตคุณ รู้สึกพลังมันบิดขึ้นไป แล้วกระดูกสันหลังคุณจะแกร่ง และ ไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณดูแล้วชอบใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือกด Subscribe กดไลค์ กด Facebook กด YouTube ดูหยั่งเซินแข็งแรงถึงวันสุดท้าย และดูซิว่า ทีมงานของเรามีจัดคอร์สสอนโดยอาจารย์มาสอนตัวตัวตัวเป็นๆให้เห็น และก็ มีจัดทัวร์สุขภาพ ก็โปรดติดตาม สวัสดีครับ